อยู่กับฉลาดเลือกนะครับในซีรีส์ของการเลือกซื้อทีวีนะครับกับพี่โรมัน แอล ซี ดี ที วี Thailand นะครับเราไล่มาทีละข้อของความรู้ที่เราจะเลือกซื้อทีวีห้าข้อเรามาถึงข้อสุดท้ายแล้วนั่นก็คือเรื่องของราคา
ใช่ เป็นปลายทางแล้วก็มักเป็นคอขวดของใครหลาย
นะฮะ
ๆ คน <laughs> เออ
<laughs> ราคานี่สำคัญที่สุดว่าเวลาเราจะเลือกซื้อทีวีทุกคนมีราคาในใจอยู่แล้วแต่พอไปถึงหน้าร้านเนี่ย
อืม ครับ
ตัวแปรมันเยอะครับคือราคานี้อาจจะได้เทคโนโลยีที่ต่ำกว่าแต่จอใหญ่ขึ้นราคานี้อาจจะได้เทคโนโลยีที่ดีขึ้นแต่จอเล็กลง
อืม
หรือได้ โอ เอส ตัวนั้นได้เทคโนโลยีนี้ได้ระบบนี้โอ้โหมันมันทำให้เรางงเหมือนกันเราตัดสินใจไม่ถูก
อืม คือราคาเอาตรงนะมีผลมากเลย แต่ข่าวดีเนี่ยคือณปัจจุบันเนี่ยทีวีราคาค่อนข้างถูกลงมากๆแล้ว
ครับ
ในอดีตเนี่ยถ้าเราต้องการทีวี ห้าสิบห้า นิ้วสักเครื่องหนึ่งย้อนไปสัก
ครับ
สิบ ปีที่แล้ว
โอ้โห
คุณต้องมีสัก สามสี่ หมื่น
อ่าสามหมื่นกว่าบาทขั้นต่ำ
อ่าสามหมื่นกว่าบาท แต่ปัจจุบันทีวี ห้าสิบห้า นิ้วเนี่ยราคาหมื่นต้นๆคุณก็ได้แล้ว
ใช่
มีสมาร์ททีวีต่ออินเทอร์เน็ตโหลดแอปดูหนังได้ในตัวด้วย
อืม
หรือแม้กระทั่งไซส์ที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อย หกสิบห้า นิ้ว เอาราคาเริ่มเริ่มต้นเนี่ยหมื่นกลางๆปลายๆก็ได้
ใช่
หรือ เจ็ดสิบห้า นิ้วเอาใหญ่เลย โอ้ สองสามหมื่นได้แล้วนะครับ
นี่เจ็ดสิบห้านิ้วเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยยังต้อง
อืม
สามหมื่น สี่หมื่น อยู่เลยมาปีนี้
อืม
สองหมื่น กว่าบาทได้แล้วแสดงว่าทีวีเนี่ยราคามันลงทุกปี
ครับ จริงๆ ถือว่าเป็นสินค้าที่ราคาค่อนข้างลงทุกปี
ถูกลงไปเรื่อยๆครับ
ถูกลงและดีขึ้น อ่าใช้คำนี้ถูกลงและเทคโนโลยีล้ำหน้าขึ้น
อืม อ่า
อ่านะครับ
อย่างปี สองพันยี่สิบสาม นี้ทีวีที่ได้รับความนิยมมากที่สุดคือห้าสิบห้านิ้ว
อืม ห้าสิบห้า นิ้ว ความละเอียด สี่ เค แล้วทุกแบรนด์เนี่ยจะมี
อ่า
Smart ที วี ติดมาให้ด้วย
ห้าสิบห้านิ้วนี้เป็น แอล อี ดี หรือเป็น โอ แอล อี ดี
ด้วยราคาระดับเริ่มต้นเนี่ยยังไงก็ได้เป็น แอล อี ดี ที วี อยู่นะครับ
อ่า
หมื่นต้นๆเนี่ย หมื่นหนึ่ง หมื่นสองนะครับ
ครับ
ทุกแบรนด์เลยแม้กระทั่ง เอ่อ แบรนด์จีน แบรนด์เกาหลีนะฮะ
ครับ
ก็ได้ประมาณนี้แล้ว
หมื่นหนึ่งหมื่นสอง่
ใช
ถ้าเราจะขยับเป็นหกสิบห้านิ้วเราต้องเพิ่มงบเท่าไหร่พี่
อืม เอ่อ ประมาณ หกเจ็ดพัน
หกเจ็ดพัน
ก็ได้แล้ว
อ่า
น่า ใช่ ได้เป็นหกสิบห้า
ใช่ไหม
นิ้ว จริง หกสิบห้า เนี่ยมันใหญ่กว่า ห้าสิบห้า สักขยักหนึ่งเลยนะ
อ้าวโหถ้าเทียบตัวเลขกับสิบนิ้วแต่ถ้ามุมทะแยงมันก็ออกมาอีกประมาณนี้เลยนะ
บอกไว้ก่อน อ่า ใช่ ใช่ครับ
อ่ามันอีกประมาณนี้เลย
ครับ คือ อ่า พอเป็นอย่างเงี้ยปุ๊บเนี่ย พอเห็นไหม เราจะเห็นจุดเริ่มต้นของเราแล้วว่าเราต้องกำตังเริ่มต้นแค่ไหน
แล้วเราต้องเผื่อในใจไหมว่าไปถึงหน้างานจะบานอีกเท่าไหร่
อ่า ถูกต้อง คำตอบคือขึ้นอยู่กับลักษณะการใช้งานของเราเลย ที่เราซีเรียสเรื่องแบรนด์เรื่อง
ครับ อ่า
อ่าคุณภาพของภาพมากน้อยแค่ไหน
ครับผม
ชอบสาย แอล อี ดี ภาพสว่างหน่อย อยากจะไปเล่นที่แบบ โฟร์ เอ แอล อี ดี หรือ Mini แอล
ครับ
อี ดี ไปเลยไหม อันนั้นก็ต้องอัพเป็นสองสามหมื่น
อืม อ่า
ก็มี อ่า นะ
<laughs> อย่าอย่าเคลิ้มนะ
<laughs> อ่า
คุณไปยืนหน้าร้านเนี่ยถ้าคุณอัพไปเรื่อยๆเนี่ยโอ้โหตังหมดตังไม่พอไม่รู้นะ
อ่า ใช่ครับ คืออันนี้ก็คือเรื่องของงบสำคัญมาก แล้วมันไม่หมด
ครับ
มันไม่หมดเท่านี้นะครับ คือถ้าจะเอาแบบเทพๆเลยอย่าง โอ แอล อี ดี เนี่ยเอาโอเคว่า
ครับ
ห้าสิบห้า นิ้วเนี่ยก็ต้องมีสัก สามสี่ หมื่น
สามสี่หมื่นโอ้แล้วแก๊ปมันยังห่างกันเยอะอยู่นะ
อ่าอัพขึ้นไป ใช่
เพราะฉะนั้นผมว่าตัดสินใจง่าย คุณถ้าคุณอยากประหยัดคุณก็ต้อง
อืม
แอล อี ดี นี่แหละแต่คุณต้องไปเลือกว่า
ครับ
แอล อี ดี เนี่ยคุณจะเอาแบบ
ครับ
Full Array
อ่า
หรือจะแบบว่าเยอะหน่อยอะไรเงี้ยหลอดเยอะหลอดน้อยบนล่างอะไรเงี้ยความสว่างมากน้อยแค่ไหน
ครับอ่า อ่า ครับ
ก็เลือกได้อยู่ในนี้ แต่ถ้าคุณเกินนั้นหรือว่าคุณไม่มีข้อไม่มีปัญหาเรื่องงบ คุณก็ข้ามไป โอ แอล อี ดี เลยเพราะจอมันดีกว่าเยอะ
ใช่ เห็นไหม อันนี้ก็คือขึ้นอยู่กับเราต้องการใช้งานแค่ไหนด้วย แต่ว่า
ใช่
ผมมีเทคนิคการเอ่อเลือกนะครับ
ครับ
จากประสบการณ์ที่ได้อยู่หน้าร้านแล้วก็สัมผัสกับลูกค้าจริงๆมา คือนอกเหนือจากรีวิวนะ รีวิวเนี่ยมิติหนึ่ง
ฮะ
หน้าร้านเนี่ยเราได้เอาประสบการณ์ที่เรารีวิวมาได้คุยกับเขาจริงๆด้วย
ครับ
คืออย่างถ้าเป็นการใช้งานลักษณะเฮ้ยเราซื้อทีวีจอใหญ่สักเครื่องหนึ่งให้คุณพ่อคุณแม่ใช้
ครับ
วิธีการง่ายสุดเลยถามว่าเขาใช้แอปอะไรบ้าง หรือเขาอยากจะดูอะไรเป็นพิเศษบ้างเพื่อที่คัดกรองก่อนว่าเฮ้ยใช้สมาร์ททีวีแบรนด์ไหนรุ่นไหนดี
อ่า อ่าเพราะว่า
นะครับ อ่า
สิ่งที่เขาอยากดูมันจะเป็นตัวกำหนด โอ เอ เอส นะ แล้วมันก็จะกำหนดยี่ห้อมาหน่อยๆแล้ว
อ่าครับ ครับ แล้วเอ่อโดยส่วนมากเนี่ย โดยเฉพาะสุภาพสตรีเขาไม่ค่อยซีเรียสเรื่อง Picture Quality หรือคุณภาพของภาพสักเท่าไหร่
อ๋อเหรอฮะ
อ่า ถ้า ถ้าเป็นลักษณะเนี่ยผมเชียร์ว่า เออ เราซื้อทีวีเป็นรุ่นที่ไม่ต้อง เอ่อ คุณภาพของภาพดีถึงขั้นดีเลิศแบบ โอ แอล อี ดี เลยก็ได้ คุณเอาให้มีแอปที่เขาต้องการดูก็พอ
อ่า
เราเอางบส่วนต่างตรงเนี้ยไปขยายไซส์ให้มันใหญ่ขึ้น
อ๋อ ไปเพิ่มขนาดจอดีกว่า
อ่า มันเพียงพอ เพราะสาวๆตรงๆนะ คือบางทีเขาก็อาจจะไม่ได้แยกออกถึงขนาดนั้น
ใช่ใช่
อ่า ก็คือใช้ เอ่อ ใช้ตัวที่ถือว่าแบบเอาแบบว่าเพียงพอ
อ่า
อ่า คุณภาพภาพเอาแบบรุ่นเริ่มต้นอ่ะ มันอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานอยู่แล้ว ก็ใช้ได้ละ แอปให้เขาเติมเต็มเข้าไปครบ
แล้วไปขยับ
ราคาก็ประหยัดเงินลงด้วย
แล้วไปขยับจากห้าสิบห้า
อืม
เป็น หกสิบห้า
หกสิบห้าใช
ให้ได้จอใหญ่ขึ้นเขาก็จะดูแล้วเต็มตามากยิ่งขึ้น
่ครับ ใช่ แต่ว่าอ่าบางท่านเนี่ยเป็นแบบว่า
อ่า
เฮ้ย เออ สายซีเรียสเรื่องภาพจริงๆอ่า
ครับ
ดูออกเป็น จะเรียกว่าแบบ โอ้ เราเล่นเกมด้วยนะ ต่อเครื่องเล่นเกม
อ่า
Play หรือว่า เออ Xbox พวกนี้ด้วย
อ่า
พวกทีวีรุ่นเริ่มต้นเนี่ย ที่ราคาที่ผมบอกไป ห้าสิบห้า นิ้วหมื่นกว่าบาทเนี่ย
ครับ
มันก็จะไม่ค่อยรองรับพวก เอ่อ สัญญาณภาพแบบ สี่ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์
อ๋อเพราะว่าเครื่องเล่นเกมคอนโซลเนี่ย
มันจะได้ที่หกสิบ เฮิร์ตซ์ อืม
อย่าง PlayStation เนี่ย
อืม
มันก็จะมีว่ามัน โฟร์ เค หนึ่งร้อยยี่สิบเฟรม
ใช่
เพราะฉะนั้นตัวเฮิร์ตของจอเนี่ยมันก็ต้อง support กันด้วย
ใช
ไม่งั้นเดี๋ยวแสดงภาพมาแล้วก็ไม่สมดุลอีก
่ ใช่ ฉะนั้นอันนี้ก็มีผลคือเราก็จะต้องอัปเกรดเป็นรุ่น
ครับ
จะเรียกว่าเป็นรุ่นกลางตารางหรือรุ่นบนขึ้นไป อ่ะ มันก็จะรองรับฟีเจอร์พวกนี้แล้วภาพมันก็ดีตามขึ้นไปด้วย
อ่า งบประมาณก็ตามขึ้นไปอีก
ใช่ ครับโดย โดยส่วนมากอ่ะ เท่าที่ผมสัมผัสดูนะอ่ะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่หน่อยหรือว่าสาวๆหน่อยเนี่ยเขาก็จะไม่ได้ซีเรียสเรื่อง
<laughs> ครับ ครับ
Picture Quality ถึงขนาดนั้น
ครับผม
อ่ะขอเป็นแบรนด์กับ Sizing แล้วจำนวนแอปที่มีเพียงพอกับเขาใช้งานเนี่ยเขาพอใจแล้ว
อืม ครับผม
อ่าฉะนั้นตรงนี้เห็นไหม เราประเมินได้นะว่าเราควร
ฮะ
เอ่อ เผื่องบไว้แค่ไหน
ครับ
นอกเหนือจากที่เราจะรู้ตัวเองก่อนเออ
ครับ
ว่าเราใช้งานแบบไหน แต่ทีวีโดยส่วนมากบางท่านตั้งไว้ที่ห้องรับแขกคนอื่นเขามีส่วนร่วมในการใช้ด้วย
อืม ครับ
สมาชิกในครอบครัว
ใช้กัน ใช้กันทั้งบ้าน
อืมใช่
อ่าก็ต้องคำนึงถึงส่วนรวม
อ่า ไปถามให้ครบก่อน อ่าแล้วมันจะได้มันมันจะได้ข้อมูลมาประกอบการตัดสินใจ
ใช่ ครับ
ในแล้วก็ในการเตรียมงบด้วยนี่แหละ
มันมีเรื่องหนึ่งครับพี่โรมันครับ
อืม อืม
ทีวีเนี่ยออกรุ่นใหม่ทุกปี
อืม
ทีวีรุ่นเก่าตกรุ่น
อืม
น่าจะถูกกว่ารุ่นใหม่ปัจจุบัน
อ่าคำตอบคือถูกต้อง
เราจำเป็นไหมต้องซื้อรุ่นใหม่ล่าสุดแหมเทคโนโลยีใหม่สุดจำเป็นไหม
คือถ้าตอบตรงๆก็คือไม่จำเป็น ไม่จำเป็นคือเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันจะผ่านการ big change ไปแล้วคำว่า big change เนี่ยผมยกตัวอย่างนะ อย่างแต่ก่อนเนี่ยมันมียุคเปลี่ยนผ่านที่เป็นแบบจากอนาล็อกทีวีเป็นดิจิตอลทีวี
อ่าใช่
อ่ะถ้าอย่างเงี้ยผมบอกได้เลยว่าคุณซื้อรุ่นใหม่ดีกว่า ถ้าคุณซื้อรุ่นเก่าเนี่ยเอาโอเคเพิ่มงบหน่อยนะ
อ่า
คุณได้รุ่นใหม่ไปเลย มีดิจิตอลทีวี tuner built-in มาในตัว
ครับ
คุณไม่ได้ไปต้องซื้อกล่องอะไรแยกให้วุ่นวายราคาก็
ครับ
diff กันแค่พันสองพันราคาก็เท่ากล่อง set-top box นี่แหละ
อ่า
อ่า set-top box ที่เป็นดิจิตอลนี่แหละ อย่างนี้คุณซื้อรุ่นใหม่ไป
ครับ ครับ
หรืออีกยุคหนึ่งที่เปลี่ยนผ่านจากยุคที่เป็นทีวีแบบปกติเป็นสมาร์ททีวีอ่ะอย่างเงี้ยคุณก็ซื้อให้มันเป็นสมาร์ททีวีไปเลย
ครับ อ่า ครับ
แต่ณปัจจุบันเนี่ยคือมันมีความอิ่มตัวด้านเทคโนโลยีณระดับหนึ่งแล้ว
เรายังไม่เปลี่ยนยุค
ใช่ ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงที่เป็น
อ่า
big change ใช้คำนี้
ครับ ครับ
พอไม่มี big change เนี่ย คุณสามารถเล่นรุ่นเก่าได้โดยไม่ต้องตะขิดตะขวงใดๆเลย ถ้าราคามันเพลา
ถ้ารุ่น ถ้ารุ่นเก่ามันมีโปรโมชั่น ระ ระบายของ
<laughs> ใช่
ราคาถูกลง มีส่วนลดเยอะหน่อย
ครับ ใช่
เราก็จะคุ้มค่ามากยิ่งขึ้น
ครับ
ใช่ไหมฮะ
คำตอบคือเล่นได้แล้วก็โดยส่วนมากเนี่ยทีวีเนี่ยต้องเล่าให้ฟังก่อน life cycle หรือว่า season ของทีวีเนี่ย
ฮะ
ปกติก็มักจะ หนึ่ง ปีแล้วก็ตกรุ่น
อ่า โอ
อ่าฉะนั้น้เราก็จะรู้ได้เลยยิ่งเป็นช่วงกลางปีเนี่ยคือเป็นช่วงผลัดใบของแบรนด์ทีวีชั้นนำทั้งหลายแหละอ่าก็ลองหาจังหวะดีๆ
ครับ อืม
พวกนี้ก็ช้อนซื้อได้
อ่า ใช่ เขาจะมีโปรโมชั่นเนาะเขาจะมีจัดงาน
<laughs> ใช่
Expo อะไรเงี้ยมีโปรโมชั่น
อ่า
อย่าง อย่าง แอล ซี ดี ที วี Thailand เนี่ย
ครับ
ก็จะมีโปรโมชั่นอยู่เรื่อยๆ clearance
clearance clearance อ่าใช้คำนี้อ่ารุ่นใหม่เข้าอ่ะอ่า
เจอจังหวะ clearance เนี่ยเข้าไปดูเลย บางทีอาจจะมีรุ่นที่เราต้องการ
ครับ
แต่เป็นรุ่นสักประมาณปี สองปีที่แล้วเล่นได้สบาย
ครับ เล่นได้เล่นได้
นะฮะ ประหยัดเงินด้วย แล้วเอาเงินที่วางไว้เนี่ย สมมติ save งบคุณลงไป คุณเอาเงินที่เพิ่มไว้ในงบเท่าเดิมเนี่ย คุณอาจจะได้ขนาดจอใหญ่ขึ้น
ขนาดใหญ่ขึ้น
อ่า
อ่าหรือบางท่านบอกเอ้ยขนาดเราเท่าเนี้ยเพียงพอละไม่อยากขยายแล้ว คุณก็เอาเงินไปเป็นงบซื้อลำโพง soundbar นู่นนั่นนี่เติมเข้าไปอีกก้อนหนึ่งก็ยังได้
อ่า โอ้ นี่ก็คุ้มค่าขึ้นไปอีก
อ่า ใช่
ใช่ไหมฮะ
ครับผมอืม
ถามอีกคำถามหนึ่งครับอันนี้ส่วนเสริม
ครับ
ทีวีทุกวันนี้เนี่ย
อืม
มีอายุการใช้งานยาวนานแค่ไหนครับพี่
คือเล่าให้ฟังงี้ก่อนถ้าเป็นในอดีต
ครับ ครับ
กับแบรนด์ที่เราคุ้นเคยกันแบรนด์ญี่ปุ่นที่แบบทำพวกจอแก้ว ซี อาร์ ที ที วี มา
ครับ
เราจะคุ้นเคยว่าเฮ้ยทีวีนี่มันอึดถึกทนมาก
โอ้ บ้านผมนี่
เป็นสิบปีสิบห้าปี
ใช้มาเป็นสิบปีไม่เป็นไรเลย
อ่าแต่เนื่องด้วยนะปัจจุบันนะครับการแข่งขันเนี่ยค่อนข้างสูงหลายๆเจ้าเนี่ยอ่าโอเคว่ารีบผลิตทีวีปั๊มออกมานะครับวัสดุก็โอเคใช้ดีแหละแต่ก็จะมีการลดต้นทุนบางส่วนบ้างอายุการใช้งานโดยรวมของทีวีเนี่ยมันไม่ได้แบบอายุยืนยาวเท่าเหมือนเมื่อก่อนแล้ว
ครับ ครับ อืม
โดยส่วนตัวผมว่าใช้เกินสักห้าปีเป็นต้นไปเนี่ยถือว่าคุ้มค่าแล้ว
โอ้
อ่า คุ้มค่าแล้วอืม
นะบาง ส่วนใหญ่ประกันของทีวีแต่ละยี่ห้อก็ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในระยะ
อืม
หนึ่งถึงสาม ปี
ถูกต้องครับ
จริงๆคือถ้าสามปีผ่านไปเนี่ยแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรือว่าอาจจะเริ่มเสียเริ่มมีอาการเล็กน้อยอะไรเงี้ยก็ถือว่าโอเคแล้วถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับ
นะฮะถ้าได้ถึงห้าปีนี้คุ้มสุดๆไปเลย
อืม ใช่แล้วอ่า
นะแสดงว่าเราก็จะเปลี่ยนทีวีกันในทุกๆสามปีห้าปี
อ่าใช่ครับ
นะฮะแล้วเราก็รอดูตอนนั้นนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวถึงตอนนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวผ่านไปอีกสามปีเดี๋ยวผมกลับมาหาพี่โรมันอีกรอบแล้วเรามาอัปเดตกันอีกรอบ
ใช่ แล้วนี่ให้ให้ข้อคิดไว้นิดนึง คือเวลาหลายท่านซื้อทีวีเนี่ยคือจะบอกได้เลยนะครับเอ่อการซื้อทีวีเนี่ยมันมันไม่เหมือนการซื้อสินค้าเทคโนโลยีหรือไอทีอื่นๆ
ฮะ ครับ ครับ
ทีวีโดยส่วนมากเนี่ยมันมอบความสุขให้เราแบบ one way เลยนะ
อืม
แต่กับการเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆเนี่ยผมยกตัวอย่างเช่นเครื่องซักผ้ามันคือการทำงานบ้านเนี่ย
อ่า ใช่ใช่
อ่าถูกไหมเตารีดเรารีดผ้า
อ่า
มันเหนื่อยอ่ะบางทีเราไม่ได้สุขกับมันอ่ะอ่าหรือคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กคือเราใช้ทำงานบางทีเครียดกับงานอ่ะแต่ทีวีเนี่ยเราดูหนังดูบอล
ฮะ <laughs> ทำงาน ครับ มันเพื่อความสุขอย่างเดียวเลย
เราเสพความสุขอ่ะอ่าฉะนั้นเนี่ยหลายๆท่านเนี่ยเขามองเฮ้ยทีวีเป็น expense หรือค่าใช้จ่ายเปล่าวะ
โอ้
แต่ในมุมมองผมอะอยากจะให้มองกลับไปเฮ้ยอย่ามองอย่างนั้นให้ลองมองเป็น investment หรือว่าการลงทุน
อ่า
อ่าว่าใช่
มันคือการลงทุนด้านความสุข
ใช่ในการ
ใส่สิ่งนี้เข้าไปในบ้านแล้วบ้านคุณจะแฮปปี้มากขึ้น
ใช่ แล้วในหลายๆกรณีคือเราตั้งไว้ที่ห้องนั่งเล่นด้วยอ่าไม่ใช่ว่าเราดูคนเดียวแต่เป็นสมาชิกในครอบครัวเราทุกคนดูคุณพ่อคุณแม่ลูกเราได้ดูการ์ตูน
อ่า อ่า
อ่าคือตรงเนี้ยมันเป็นอย่างที่บอกว่ามันคือการลงทุนในความสุขยิ่งจอใหญ่เนี่ยความสุขมันก็เหมือนว่ายิ่งขยายขึ้นด้วย
เออโอ้โห
อ่านี่คือเรื่องจริงนะเรื่องจริง
สุดยอดนะ
อ่า
ยิ่งจอใหญ่ความสุขก็ยิ่งขยายใหญ่ขึ้นด้วยผมชอบคำนี้มากพี่แล้วทีวีเนี่ยบางบ้านเนี่ยไม่มีทีวี
อืม <laughs> ครับ
ผมแทบจะบอกเขาเลยนะว่าบ้านคุณเนี่ยควรมีทีวีเพราะทีวีมันคือการดึงสมาชิกในบ้านเนี่ยมาอยู่ด้วยกัน
อืม ครับ ใช่เป็นเหมือนแม่เหล็ก magnet อะที่ว่าดึงเออ
เออมันเป็น มันเป็นจุดเชื่อมโยงสายใยในบ้าน
ใช่ครับ ครับอืม
พ่อมานั่งข้างๆลูกแม่พี่น้องญาติพี่น้องนั่งกินข้าวกันดูทีวีพูดคุยกัน
ใช่ ครับ
โอ้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่แบบว่าบางบ้านเนี่ยไม่เคยมีทีวีมาก่อนนะคุณจะรู้สึกว่าญาติพี่น้องคุณเนี่ยแทบไม่มีความสัมพันธ์กันเลยอ่ะทีวีเนี่ยเป็นจุดเชื่อมโยงเลย
ครับ ครับ อ่าใช่ฉะนั้นเนี่ยคือมันก็เลยล้อมาที่หัวข้อในวันนี้ที่เราคุยกันก็คืองบประมาณก้อนเนี่ยที่ว่าเราตัดสินใจในการเลือกซื้อทีวีเนี่ยมันก็คืองบประมาณในการซื้อความสุขเรานี่แหละ
สำคัญมาก ฮะ ฮะ โอ้โห
อ่านะครับ
พี่โรมันกำลังจะบอกว่าอย่าเขียมครับอย่าขี้เหนียวครับ
อืม <laughs>
ใส่งบให้กับทีวีเยอะๆหน่อยมันคุ้มแน่นอน
อ่า อ่าแต่เอาให้พอดีพอดีกับกำลังเรานี่แหละจะได้แบบว่าสุขสุขทั้งข้างหน้าและข้างหลังไม่ได้มีภาระตามมา
อ๋อ อ่าไม่ใช่ว่ารูดบัตรเครดิตไปปุ๊บเดือนถัดไปเอาละสิตัวแดงใช่
<laughs> ครับ ใช่นะครับอืม
<laughs> นะฮะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเลือกซื้อทีวีนะเรามาถึง
ครับผม
หนึ่งถึงห้า เรียบร้อยนะฮะ
ครับ
เดี๋ยวจะมีตอนหกตอนแถม
อืม
เรื่อง soundbar เล็กน้อยอันนั้นถือว่าเป็นของแถมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณที่ทุกท่านติดตามฉลาดเลือกในซีรีส์เลือกซื้อทีวีนี้ครับขอบคุณพี่โรมันด้วยครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบาย อ่ะกดไลค์กดซับด้วยนะ <laughs>
<laughs> สองช่องเลย